สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่จินนะคะ วันนี้พี่จินจะมาแกะกล่อง Takina จากเรื่องไลโคริสค่ะ นี่นะคะเราจะให้ดูรอบกล่องก่อน นี่คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างอีกข้างค่ะ เห็น นิดเดียว เราจะใช้คัตเตอร์ เสร็จแล้ว มันก็ไปด้านนี้ต่อ เออเงียนจังเลยเฮีย เอาออกมาได้แล้วค่ะทุกคน เปิด ในกล่อง เอารอบๆออก ค่ะทุกคนนี่รอบๆเป็นกล่องกระดาษ ติดเทปค่ะ ปึ๊บ ถึงเวลาตัว ของ Takina ออกมาแล้ว อืม นี่เรียบร้อย ค่ะทุกคน เอา ถึงเวลาเอา Takina ออกมาแล้วนะคะ ขั้นแรกก็เอาผักมากดฐานตั้ง Takina โอ้โห ลึกจังเลย Takina ของ Takina ออก ไปเอา Takina ออกเอาผมติด <laughs> ผมติด Takina ทำไมผมติด ก็ยังสด Takina ใส่ กางเกงในผู้ชาย ใช่ไหมแปะ ผิดด้านหรือเปล่า Takina อะไรอ่ะ Takina Takina อะไร นามสกุล ต่อไปเอาจิซาโตะค่ะ นี่คือ Takina กับจิซาโตะมิชิกิกินามสกุลของจิซาโตะก็คือมิชิกิกิค่ะ และต่อไปจะเอาจิซาโตะและ Takina มา นี่คือแบบชุดคาเฟ่นะคะ นี่คือแบบชุดต่อสู้ ตาไลโคลิสคือตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือตาของไลโคลิสค่ะ สีฐานจะไม่เหมือนกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย ปืนกันเลย